มีอะไร มีรุ้งกินน้ำด้วยอ่ะ เลิศมากเธอ
เป็นหยังก็ต้องเอิ้นลุง
จากมันไม่ได้ไปกินน้ำเด
นั่นนี่ปากมันฟังพี่
ลุงเออ เนี่ย เห็นไหมนี่เห็นอะไรไหมเนี่ย
มันเกิดหลังฝนตกเลยว่าเอิ้นลุงกินน้ำ
ใช่ อุ้ยมีสองมีสองลุงไดมีสองเส้นเห็นบ่นั่น
ไหนอ่ะ
แม่เสร็จแดก
ครูปอเบิ่งดีๆพุ่นหันไปพูนพูน
มันโค้งอันเดียวว่ามัน
พูนสองเส้น
โอ้ยสองอันนะเห็นไหมนี่ มันมีสองเส้นนะนี่
เออ มันเป็นสองเส้น
น้ำเพจเธอกับมองไปเห็นแล้ว
ตาคอยว่าดี
เบิ่งในไทย เอ็ม วี อยู่พี่น้อง เลิศจัง บรรยากาศเลิศจังน้ำเพจ
วี
สัมภาษณ์เอา
นั่งถอยหลังถอยหลัง
กินน้ำเด้อล่ะฮาม <laughs> กินน้ำเด้อจ้า กินน้ำเด้อจ้า เฮ้ย เอาคนไทยคนไทยนะคะคนไทย
โอ้สร้างอันนี่จะสร้างมันบ่ เอาแล้วมันบ่เป็นหลังสตอรี่ธรรมดากับไดมอนด์
เช็ดละบันบันนี่แพท คุณแม่ค่ะให้กำลังใจลูกสาวนะคะ
มาถ่ายตอนนี้ลุง
เออ
ลุงบักสวยนึงพี่น้อง
ลุงสวยบักคักเลยสาว เหมาะมากเลย บรรยากาศเหมาะมากเลย สัมผัสนางรำก่อนนางรำจะวีนฉันบอ
บรรยากาศ
วีนบ่จ้า
นางรำหิวข้าว
หาวีนฉันบอ บ่วีนได้เนาะ
แก้วน้ำอันขวดน้ำผู้ใดกินก่อนนะข่อยเสียแม่
มีโคกอยู่เด้กินบอ
ว่ามีกับข้าวกับน้ำแบบนางรำผักงานแบบจัดจูดให้นะแต่
บอ กองท่ายแบบจูดแต่หัวถามไปขอก
ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็คลิปสด
งาคอยอีกนะ
แฟนหนุ่มไม่กำลังใส่ข่อยไลฟ์มื้อนี้ข่อยบ่ว่าดอก
งาค่อยนะคะฝุ่นผู้ฝุ่นผู้บ่าวให้กำลังใจบักหลาย
แฟนหนุ่มมากหลาย
โอ้ยอย่าพาถ่ายคลิปก่อน
ตุ้มแน่
<laughs>
เอาขวดน้ำหนูอยู่ไหนนะ
นั่นเองอืม
เอามาถ่ายรูปไปเนี่ย
อ๋อ อีหอม ได้อยู่ได้หอมอีหามึง
เดี๋ยวให้หนูถ่ายพี่จอนก่อน
เออ ถ่ายให้กันหน่อยอีหอมกับเละเหล่เดี๋ยวก็เป็นหน้าขี้แล้ว
เอากลับเป็นหน้าที่เลยมีมั้งแต่สวยเลย ใช้บอกบอกให้เอาแคนกระบอกมันบอก
กูบ่รู้ผู้ใดว่าแขนกระบอก กูบ่ได้เว้าแขนกระบอกจักเที่ยกูไปถ่ายนางก่อน ฉันขอถ่ายเธอแหน่
เพราะว่าบ่เป็นอย่างมันปรับได้เอาเอาประมาณนี้แหละ
พักกองนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะนี่แหละไปถ่ายอยู่ในฮะถ่ายเดี๋ยวถ่ายอยู่หลังเวทีข้างเวทีล่ะเดี๋ยวไปถ่ายภาพตัดต่อที่หลังเวทีล่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
อันนี้เสร็จแล้วค่ะไปเปลี่ยนที่พุ่นเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปพบกันอยู่ข้างเวทีค่ะ
ไปเสร็จ ไปเจอกันหลังเวที
หรือจะไปเปลี่ยนอยู่หลังเวทีหรือยังไง
ไปหลังเวทีเลยไหม
ไปเปลี่ยนหลังเวทีเลยก็ได้
ไปเปลี่ยนหลังเวทีซะ เออเอาแค่นี้ออก
เสร็จแล้วนะคะ
เสื้อยืด แต่ว่า
ซีนนี้เสร็จแล้วนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าปากให้เป็นอันนั้นก่อนได้บ่พี่บ่ต้องกอดนะ
อัน
ได้
เป็นแบบเป็นแบบ
น้ำเพชร น้ำเพชร
จ้ะ
พานั่งไป นั่นเพิ่นนะเปียงขอบคุณเพิ่นนะเปียง
เดี๋ยวเด้อเขาจะขอบคุณแม่เจ้าแบบภาพไปคู่
หน้ากูเป็นมิตรบ่
เจ้าหนาเจ้าเป็นมีดบ่แม่น
วะ
ขอบคุณอาจารย์เมตีแล้วเราหนาลากอยู่เราเลิศ
แล้วอันเออวันนึงคอยไปแล้วก็บอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยใช่ไหม
แล้วหน้าล่ะ
แม่นครับ
อุ้มถอน
ปกติเราก็บ่ให้ไปมาเลยง่าย
โอ้ นวลปึ๊บเข้าไปคอยกันนั่งเลยแล้วเข้าไป
เสร็จแล้ว
โอ้
ปวดแขนไหมคะ
เจ้าน่ะข้ามนั่งไปขอบคุณแน่
แล้วอยู่ใส่อ่ะ
ๆแม่นบรรทัดเราอยากถ่ายรูปถ่ายอย่างนั้น
แมนค่ะ
นี่ไงครูเมตี
นั่นดิแมนบ่
มันบอมันเล่าบอเสร็จแล้ว
บออีกผู้หนึ่งดิ
บอแมน
แล้วเสือสีม่วง
มื้อนี้เราใส่เสียสี
สีม่วง
โมเมนต์ออกสีฟ้า
ม่วงหรือฟ้าจำไม่ได้
ฟ้า ฟ้าเท่าออกฟ้าเออออกฟ้าฟ้า
ฟ้า
แล้วไปกระเป๋าอัน ย่างเล่นไป ไปหาเราอยู่หมองบ้านอันนั้น อีหลานอีหลานย่างไปเอาคู่ปอกอันขอบคุณสถานที่เพิ่นว่าแม่พานั่งไปนะเพราะว่าเพิ่นให้เฮาไทย
ไปค่ะแม่เดี๋ยวหนูพาไป
เป็นเจ้าของสถานที่ นวลมาหอดแล้วหนูก็มาขอเพิ่นโดดผู้ปอดจ้ะ
ไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถึงหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีครับ สวัสดีนะคะโอ้ย เสื้อเขียวเหมือนกันเลยสวัสดีครับกับโมมี่นะครับ
รีบ เคลียร์เรื่องชุด บอกทักมา หาฉัน
เรียบร้อยแล้ว
ฉันเลยทักเลยทักหานนท์อานนท์บอกว่าขอนุชขออะไรไปเธอรีบคุยเลยรีบ
ถอดแม่ไหมล่ะโมนี่ไง
ค่ะพ่ออุ
เขาจะเอา
ถอดแม่เนาะ
กี้
เขาก็
คุยแล้ว
พ่อกันใช้
จะเอานี่แหละ
ปองปองทักมาแล้วคุยกันแล้ว
มาแล้ว ค่ะ
โอเคแล้ว
ลูกสาวถามหาเจ้า
ครูปอน้องใส่ชุดนั้นตอนไหนฮะชุดนักร้องอ่ะ
ชุดนักร้องเหรอต้องถามแม่เด้แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวดูถามวันนี้ก่อน แต่ว่าแม่อยากให้อีหลาใส่ขึ้นห่านแม่ลูกแป๊บหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวแม่ถามแม่หน่อยก่อนนะคะต้องถามน้ำเพชรด้วยใช่ค่ะ
ว่าจะไปเปลี่ยนทรง
มีอีกซีนยังไงน้ำเพชรยุ่ใส่ ต้องถามน้ำเพชรก่อน มันอยู่บนรถมันมันมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวถามมันก่อนพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูดูดูให้นะคะ ขออนุญาตนะครับเคลียร์เสร็จแล้วนะคะเคลียร์น้องเสร็จแล้วนะคะ หมอนครับ หมอนครับ หมอนครับ
ปกติไฟเบิดสี่พัน มือมือมือละหา
แล้วเพิ่มเป็นตัวหมอน
ฉากไหนพี่ได้ถือตุ๊กตา พี่ได้กอดตุ๊กตา
อันภาพผู้บ่าวยัง
สิเก็บเป็นความลับให้หยังล่ะแม่
แน่เออ
ตายเบิ่งโลดสนะ เออฉากเขานั่งเล่นตุ๊กตาเขาอยากกอดแต่งหนาซื้อนี่ละยาย จะถามใส่หนากล้องให้เว้ยนี่ถามอยู่หลังเต้นก็สิบอกอยู่ดิ
<laughs> หลายกล่องนี่แม่
ฝากกันได้จ้าช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ เพลงใหม่น้องอิงเอิงทางนางเอกน้อยจ้าออนวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าคือเจ้าจ้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ปันยอดวิว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะฟิวนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เพิ่นว่าบ่ได้โทรหาพ่อโจเลยเพิ่นว่าแบตเบิดว่าซั่นว่า
เปลี่ยนปากก็ได้พี่เอาปากออกเลย ถ้าสีส้มๆเลย ก็ต้องถ้าสมแล้วเดี๋ยวพ่อได้กล่องข้อสม
พี่หมอน
เอาไว้ไง ได้ติดปากเขาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาน้องเนี่ย
จะใส่ไหมล่ะจะใส่จะเอาไปให้
เก็บมาหมดแล้วใช่ไหม
ชุดลองเพลงอีกชุดหนึ่ง
ใส่นาฬิกาใส่นาฬิกา ตามหาคุณบูเนี่ย สมบูก็นาฬิกา
ใส่นาฬิกา
ชุดลองเพลงอีกชุดหนึ่งจะเปลี่ยนผมบอกจะให้ดู
ไม่ได้เปลี่ยนแล้วน้ำเพชรว่าไม่ได้ใส่แล้วค่ะนี่แต่สุดนี้ น้ำเพชรว่าใส่สุดนี้ก่อน ไม่ได้ใส่แล้วสุดที่ไทยอันนั้นน่ะ อ๋อสุดที่เรื่องห่านนี่แมันบอ
ผู้ปอ โอ้ยอีกผู้หนึงแล้วบัดที่นี่ข่อยจะได้เถียงกับเจ้าแล้ว
ชุดขืนทั้งห้าแม่
ข้อยก็ยังว่าอยู่
แม่
จังไหนแม่จังไหน
อีน้ำเพชรว่าไม่ได้ใส่แล้วมันบอกฉันว่ามันนี่
บ่แม่นชุดหมอลำจักสัน
เออ ไม่ได้ใส่อยู่แหม่
บ่อ่านกลุ่มอีกแล้วบ่อ่านไล่กลุ่มอีกแล้ว
ฉันอ่านอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเหลืออีกตรง
อย่าวีฉันสิเพราะว่านางบอกฉันมาเมื่อกี้ว่าให้ใส่ชุดธรรมดาก่อนยังไม่ต้องใส่แล้วชุดนั้น นางหมายถึงชุดนั้น
เออเราค่อยอยากค่อยสองคนหมายถึงสุดนั้นอีกสุดหนึ่ง
สุดวังแรงเออ ฉันหมายถึงสุดเครื่องหารฉันเข้าใจตั้งจัน
เออสุดเทิงหันน่ะล่ะสุดเทิงหันน่ะล่ะ
เออฉันเข้าใจ แต่นางบอกว่านางนางหมายถึงสุดอ่ะยุหัน
เดี๋ยวจะมีน้องน้องมีแอร์อีก
ยื้อล่ะ
อ๋อพังมาตรงแบบ
<laughs> ยื้อล่ะ
เออให้ลุ้นนิดหน่อยแล้วก็หางมาโนโนหางมาสูงโดโอเค
แล้วก็ แล้วก็แค่ น่ะเดี๋ยวคือเก่าแล้ว
เออ
เราต้องเจียงกันให้มันแล้วก่อนเอาสิเราต้องยุ้งกันให้เรียบร้อยก่อน
เออ
รถเสียงไปเลยเดี๋ยวพอหนูเป็นคนเห็น
เออ
เออ
อย่านะผมสูงมากเลยนะ
ไว้ หน้าไม่มีบทบาทเลยตี
ยุ้ม
มันเลิศสิพอแล้วล่ะเอา
อย่างนั้นนี้ไม่ได้พูด
เลิศแล้วเลิศแล้ว ไปตอบมันหลดละลาก็ใช้การไม่แห้ง
แต่เลิศนะหน้าหน้าไม่เป็นไรเลย ขนาดเป็นแดดมา
บอกก่อน
เออหน้าไม่ค่อยอันนี้
ยื้ออยู่นะ โอ้ยจัดของก่อนแม่สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ส่งเข้า ท้ายคลิปด้วยแม่กันชัยนะคะ
ส่งเข้าลำเรื่องเลยครับ
ส่งเข้าลำเรื่องเลยนะคะ จบเกมกันไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ส่งเข้าลำเรื่องเลยครับ